สวัสดีค่ะ วันนี้พามางานบวชหลานชายที่เพชรบูรณ์กันทุกคน มาเที่ยวงานบวชกันครับทุกคนมาเอาบุญจ้า ได้เวลาพาแม่นาคไปแต่งตัวค่ะทุกคน แม่นาคต้องสวยหน่อยค่ะทุกคนนาคขอ1 วัน มีหางนาคด้วยค่ะ เช้ามาก็ปลงผมพ่อนาคตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อเข้าพิธีสู่ขวัญนาคกันทุกคน วันนี้เป็นวันที่2ของการจัดงานแล้วค่ะ พี่น้องก็หลายหลายมาร่วมงานกันพี่น้องเป็นตามีแฮงเป็นตาม่วนจ้ะบ้านเพิ่นฮักใคร่สามัคคีพี่น้องหลายครอบครัวใหญ่แฮงจ้ะ สู่ขวัญนาคพ่อนาคน้อยก็ฮ้องไห้ สำนึกในบุญคุณแม่ สู่ขวัญนาคค่ะทุกคน คนเยอะมากๆค่ะวันนี้ ได้เวลาบันเทิงค่ะทุกคน มีรถแห่จ้า เหล่านางฟ้าก็มา หาบ เงินหาบคำหาบทอง มารำถวายส่งพ่อนาคไปเข้าบวชกันทุกคน มีความสุขหลายจ้าหลานชายคนแรกของ ตาแพงค่ะทุกคน ลูกหลานมาจากสุรินทร์ยกครอบครัวกันมาร่วมเลยค่ะทุกคน เราเป็นครอบครัวเล็กๆ เราก็มากันทั้งครอบครัวค่ะทุกคน มาร่วมงานค่ะ เขาครอบครัวใหญ่พี่น้องเยอะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ บ้านเราไม่ได้เยอะขนาดนี้เด้อขนาดบวชเป็น10ยังคนไม่เยอะขนาดนี้ นี่บวชคนเดียวนะคนมาทั้งตำบลเลยจ้ะพี่น้อง หลายแฮงโอ้คุณน้าก็หวานสนุกสนานเลยค่ะ พ่อแม่นาคหน้าบานเลย เหล่านางฟ้าจากสุรินทร์ก็ไม่สวยไม่น้อยหน้าใครค่ะทุกคน เอาเต็มที่ แชมป์เก็บเหรียญตัวได้เวลาแห่นาคเข้าโบสถ์ค่ะทุกคน พี่น้องเป็นหลายแห่ง มีการแบกนาคเข้าโบสถ์ค่ะ ประเพณีนี้น่าจะเหมือนกันทุกๆภาคค่ะ เพราะว่าบ้านแม่ภาก็แบบนี้เหมือนกัน แบกนาคเข้าโบสถ์ค่ะ มีการต่อหลังกันเข้าไป ถือเป็นการเกาะชายผ้าไปขึ้นสวรรค์ ส่งนาคเข้าโบสถ์ค่ะทุกคน ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยอีกช่วงหนึ่งจ้า เขียนเลขให้จ้า การเดินข้ามคนนี้แม่ภาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ว่าไม่เคยรอจนพระบวชเสร็จสักที บวชเสร็จก็ใส่บาตรพระใหม่พี่น้องจ้า ใส่บาตรพระใหม่กันค่ะ หลานคอยบวชแล้วเบิ่งดีดีมีสง่าราศีมากค่ะ เช้าวันใหม่มาก็พระใหม่ก็ใส่บาตรค่ะทุกคน พระใหม่เพิ่นบวชเฮ็ดบุญให้ปู่กับอาของเพิ่นจ้ะ อากับปู่
เมื่อพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏแก่โลกแล้วพระธรรมก็ไม่ปรากฏ
พระใหม่เทศน์ก็ฟังม่วนม่วนพี่น้องจ้าเสียงเพิ่นม่วนคักหลาย
เมื่อพระธรรมไม่ปรากฏ คือไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจ
แลงมาก็เบิ่งหมอลำซิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งได้คราวหนึ่งเมือบ้านนอนฮ้อนหลายจ้ะฮ้อนแฮงทั้งฮ้อนทั้งเหนียวจ้ะกลับรีสอร์ทนอน
งานเสร็จเราก็เก็บ
เวลาน้อยเรารีบช่วยกันเก็บรีบไปเที่ยวค่ะทุกคน
ใช่
นกบอกนกอยากไปมาค่ะ จะกล้าทิ้งเหรอ
เราจะกล้าทิ้งเหรอ มาช่วยสิสองสาวไปไหน
เอาบรรยากาศมาฝากแค่นี้ค่ะทุกคน พบกันใหม่ค่ะ